อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ย เอ่อ ผมอยู่ที่ห้างแถวบ้านเนาะ นะครับ วันนี้เรา เอ่อมีตอนนี้มันตอนกี่โมงวะ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ พอดีว่าวันนี้เนี่ยเราซื้อตัวหนังเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ไว้ตอนสี่โมงครึ่ง นะครับ วันนี้เดี๋ยว <coughs> เราจะไปดูหนังกันเรื่องไทบ้านนะครับ โคตรใกล้ใกล้หน้าจัด เดี๋ยวห้างเนี่ย โรงหนังเนี่ยมันอยู่ที่ชั้นสี่นะครับ แต่เราไปดูที่ไปไปกดตั๋วก่อน แต่ซื้อไว้แล้ว งงไหม ไม่งง อ๋อรถติด รถที่ไหนคนติด คือตามหลักแล้วเนี่ย นี่เป็นการถ่ายอย่างนี้กับหน้าตัวเองอย่างนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ปกติไม่ค่อยจะทำส้นตีนอะไรอย่างนี้เว้ยแต่รอบนี้เดี๋ยวคิดว่าว่างนะครับ เลยมาถ่ายอะไรให้เล่นๆกัน อารมณ์แบบเป็นห้างแถวบ้านไม่บอกแล้วกันว่าที่ไหนนะครับ กูคุยกับใครอยู่เนี่ย อารมณ์แบบห้างแถวที่ผมอยู่เนี่ย จะมีชาวต่างชาติเยอะนะครับ อาจจะไม่รู้ว่าบางคนงงว่าต่างชาติส้นตีนหรอวะฝรั่งเหรอพี่เปล่าพม่า ตึกโป๊ะเอาไปหนึ่งตับ แต่ตอนนี้ทุกคนก็มุ่งหน้าไปที่ชั้นสี่หมดแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าคือคือมันมีปัญหาแต่ก่อนช่วงที่ซื้อช่วงก่อน แต่ช่วงก่อนมันมันเราเคยซื้อแล้วพอไปถึงหน้าหน้าตู้กดหน้าตู้กดบัตรแล้วแม่งปรากฏว่า ปรากฏว่า เขาบอกว่าที่เรามีคนซื้อไปแล้วครับซึ่งจริงๆไอ้เหี้ยก็กูซื้อจากที่บ้านไปเลยนะแล้วใครจะมาซื้อก่อนกูวะนี่เป็นชั้นสี่ครับถึงแล้วครับ เฮ้ยอันนั้นอยู่ชั้นห้านี่หว่า เอออยู่ชั้นห้า ชั้นสี่นี่เป็นพวกของคอมพิวเตอร์ มาซื้อของแต่งคอมอะไรไปเลยก็ชั้นนี้นะครับ บางคนบอกว่า บอกว่าอะไรวะแล้วคุณอาจจะดูแล้วนะครับจริงๆวันนี้คือวันเสาร์ วันเสาร์ที่หนึ่งธันวานะครับ โอเคไหมโอเคแหละ ใครไม่โอเคแต่กูโอเคแหละ คนเล่น วินนิ่งวินนิ่ง ไอ้แค่ไม่ยังมีคนเล่นวินนิ่งกันอีกนะบอกไว้เลย โคตรคูล ชั้นสี่นี้ก็จะเป็นแหล่งของเด็กวัยรุ่นอารมณ์ประมาณนั้น นะครับ คนละอารมณ์ก็ได้มึงไม่ต้องอารมณ์ประมาณนั้นก็ได้เต้ แต่คนแม่งแรงเงียบเนาะ แรงเงียบฮะ คือ ทั้งที่มันเป็นวันเสาร์แล้วมันเป็นต้นเดือนมันน่าจะมีคนเยอะกว่านี้เปล่าวะนี่แม่งแลดูกลิบ หนังส้นตีนอะไรไม่ไปผุดไม่ไปเกิด โอเคเดี๋ยว โค้ดนะมันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้แหละเดี๋ยวผม เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูโปรแกรมหนังสักนิดนึง คอนโดนเป็นอะไรวะนะฟันเพนบอล โอเคครับส่วนมากมีแต่ลงไทยบ้านอะไรวะ เห็นกันไหม คงไม่เห็นกันหรอกพวกมึงอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อน เท่านี้แหละเดี๋ยวก่อน โอเคครับนี่เราก็ได้บัตรมาแล้วนะ น้องแม่งก็แถมอารมณ์แบบ นี่โรงไหนอะรอบหกโมงครึ่งใช่ไหม โฟกัส รอบหกโมงครึ่ง theater ที่สิบ จี แปดเก้าสิบ theater สิบ เซชิตเซวอต theater สิบ คือโรงที่สิบนั่นเองครับ เดินดูก่อนว่าเราจะต้องไปทางไหนนะสี่โมงครึ่งจะได้มาเลยไม่ต้องคิดเยอะเจ็บคอ อันนี้หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงแปด มันก็หนึ่งถึงแปดมึงจะเดินวนทำไมเต้ ได้มาเป็นอคอแมน คอแมนก็กลางเดี๋ยวเราไปนั่งดูข้างล่างดีกว่ารอ รอสมาชิกด้วยนะครับ เดี๋ยวเทียถือกล้องใจเย็นนี่คือรอสมาชิกด้วยนะ พอรอสมาชิกเลยวะก็ ใครที่ติดตามช่องนี้น่าจะรู้ดีว่าสมาชิกมีใครบ้างนะ ก็จะมี นู่น เก้าถึงสิบ เก้าถึงสิบสองนะครับตรงนู้นเห็นไหม โฟกัส โอเคครับเราได้ตรงนี้แหละเก้าถึงสิบสองเดี๋ยวไปหาซื้อไอติมกินกัน โคตรแต่งตัวโคตร โคตรต่างชาติ อารมณ์แบบ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวผมเดินไปดูหนังสือ วันพีซก่อนนะครับเพราะว่าทุกทีเวลามาเรามาห้างแล้วเนี่ย เราจะแวะซื้อ หนังสือวันพีซครับถ้ามันออก แล้วคนน่ารู้ผมเป็นสายอ่านนะครับ งงไหมไม่งง เอาแบบเห็นหน้าหรือเห็นวิวกูดีวะ เห็นอะไรดีอะเห็นวิวหรือว่าเห็นหน้าดีวะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อไอติมกัน ก็รอบสี่โมงครึ่งนี่เพิ่งโอ้โหโคตรรีบมา นี่มันบ่ายสามโมงครึ่งโคตรจี๊ดก็จะเป็นร้านโทรศัพท์นะครับชั้นสี่มีของทุกค่าย มีมีหมด มีอย่างเดียวคือไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ขอไปหนึ่งตับขอไปหนึ่งตับ ก็จะมีร้านกีตาร์ตรงนี้ เป็นตรงนี้ สถานีคลองถมนะครับ ก็ไม่บอกว่าห้างอะไร ก็ตรงนี้กีตาร์ถือตัวหนังถ้าทำอย่างกับมันจะหล่น นี่ครับหนังสือผมอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ตามประชันไปจริงก็ซื้ออะไรอยู่ตรงนี้ฮะเล่มที่ผมซื้อแล้วอีกความแมนบังซื้อแล้วครับวันพีซเริ่มที่เก้าสิบเล่มใหม่ยังไม่ออกวันพันแมนเพิ่งวันที่สิบหกวันนะวันที่ห้าเล่มที่สิบหกโอเคเดี๋ยวพาเดินดูเอาว่าไงนะเดชโอ้โหยิ้มไม่หุบเลยนะยิ้มแบบเหงือกแห้งไปเลยทีเดียวเชียวจะหล่ออะไรก็ดูดีเหงือกนี่แห้งไปเลยตัดภาพมาที่เดลิควีนซื้อเตรียมแดกมีสองหนุ่มกำลังป้อนน้องอยู่นะฮะหยอกหยอกเขาสั่งอยู่ผมนี่จะชอบกินพวกบิสซาทั่วไปครับเป็นโอริโอไม่ก็คิทแคทวันนี้เราจะกินอะไรดีแต่กินไซส์ S พอนะครับบอกไว้ก่อนคนใหญ่ที่จะซื้อแต่ก่อนกูเคยตลกแดกซื้อไซส์ M ไอ้เหี้ยแม่งแดกไม่ได้อิ่มโอเคสั่งไซส์ L กูแล้วมึงแดกไม่หมด
ค่ะด้านข้างเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับเอาคิทแคทไซส์เล็กครับ
แชทหกค่ะลูกค้าเหลือโอริโออัลมอนด์
โอริโอแอลมอนด์เอาเป็นโอริโอแล้วกันครับ
ได้เป็นไซส์ เอ็ม แอล นะ
ทำไมอ่ะ S หมด
ใช่
อ่ะได้ได้ M ก็ได้ครับ
ของมาพรุ่งนี้สี่สิบบาท
ครับ
ไปเสร็จแล้วรับสินค้าด้านข้างนะคะ
กูยังพูดไปแบบว่า ใครซื้อ ไซส์ M แดกแม่งมึงแดกไม่หมด แล้วนี้น้องเขาบอกว่า พี่ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยไซส์ S หมด เหลือแต่ไซส์ M กับ L งานเข่า แดกไม่หมดแน่มึง และไอ้เหี้ยสองตัวข้างหน้านั้นแม่งเอาไซส์เลยนะ ไซส์ L จี จี มึง ตอนแรกไม่มีคนนะครับเดี๋ยวดูตอนนี้ครับ คนแบบรอเยอะจัด ไซส์ S มันหมดนะเพื่อน KitKat หมด อ่า บราวนี่หมด ครับ อ่าอันนี้ไม่เกี่ยว สมาชิกมาแล้วนะครับไอติมยังไม่ได้แดกครับผมเราต้องเดินทางไปธนาคารไปกดบัตรคิวให้นางก่อนนะฮะ เพื่อที่นางนั้นจะ ไม่ต้องรอคิวนานซึ่งกู จะไม่ได้แดกเลยไอ้เหี้ย <laughs> เป็นผู้ชายที่ทำทุกอย่างจริงฮะ อารมณ์แบบมาถึงก็ต้องไปกดตัวหนังนะฮะ ไปกดบัตรคิวธนาคารอีกไอติมยังไม่ได้แดกในมือตอนแรกว่าจะมานั่งคุย บันไดเลื่อนบันไดเลื่อน สูง แล้วเราจะมากินแล้วก็มานั่งคุยเปิด อันนี้หนังดูนะครับ โอเคเอาว่าเดี๋ยว ถ้าได้ดูหนังแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกมาพูดอีกทีว่าหนังมันเป็นยังไงหนังมันดีไหมนะครับ อย่างเงี้ยวันนี้ผมขอไปทำธุระก่อนเนาะนะครับ แล้วก็ไปนั่งกินไอติมนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดจบไปที่ตรงนี้แหละกูเดินบันไดเลื่อนตกตายห่าครับ ความรู้สึกหนังเป็นยังไงดูจบแล้ว
กลัวกลัวผี
ไม่ไม่ได้ spoil เอสเป็ด spoil ไม่ได้เราต้องบอกว่า
ปอยไงกลัวผี
ไปดูมาแล้วก็ โอเคนะครับหนังเต็มสิบก็ให้ ให้แปดก็พอนะเพราะว่าหมอประวานเอาวันนิดเดียวนะฮะ เอา spoil กู spoil เฉยจริงไม่เชิง spoil หรอกหนังมันนานแล้วเป็นอาทิตย์แล้วคนดูก็น่าจะรู้แล้วฮะว่า หนังเป็นยังไงก็ไปดูเอานะครับใครยังไม่ได้ดูนะครับไทบ้านภาคสอง สองจุดสองเนี่ยเนาะหนังดีครับโอเคอยู่ ส่วนตัวว่าโอเคอยู่นะก็วันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนมากที่แวะมาดูนะครับเดี๋ยว ไม่รู้จะมีถ่ายอีกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมนะฮะ